สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกๆคนห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราทบทวนความรู้เพื่อนำไปสู่การเรียนการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ วันนี้จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับการคูณและก็การหารเศษส่วนและจำนวนคละไปพบกันเลยค่ะ มาดูการคูณเศษส่วนนะคะ จากสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ มีนักเรียนมาสมัครเข้าชุมนุมคณิตศาสตร์ 72 คน เป็นนักเรียนชายเศษ5ส่วน9ของนักเรียนที่มาสมัคร มีนักเรียนชายมาสมัครเข้าชุมนุมคณิตศาสตร์กี่คน มาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ นักเรียนชายมาสมัครเข้าชุมนุมคณิตศาสตร์กี่คนค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดบอกว่านักเรียนชายเศษ5ส่วน9ของนักเรียนที่มาสมัคร ของนักเรียนที่มาสมัครทั้งหมดกี่คนคะ นั่นก็คือ 72 คนค่ะ นักเรียนทั้งหมด 72 คน จากโจทย์ข้อนี้ก็คือลักษณะการคูณบางส่วนของทั้งหมดค่ะ บางส่วนของทั้งหมด มาดูว่าเศษ5ส่วน9ของ 72 ครูจะแสดงด้วยคณิตคิดเป็นภาพนะคะ เริ่มจากทั้งหมดก่อนค่ะ ทั้งหมด 72 คน ก็คือแท่งนี้แทนด้วย 72 นะคะทีนี้จะแบ่งออกเป็น 9 ส่วนด้วยกัน เพราะมีนักเรียนชายเศษ5ส่วน9 9 ส่วนเป็นนักเรียนชาย 5 ส่วน ระบายสีไป 5 ส่วนนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนด แสดงออกมาเป็นภาพดังต่อไปนี้นะคะ ต่อไปคุณครูก็จะหา 1 ส่วนค่ะ 1 ส่วนที่กำลังเล่นแป๊บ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 อยู่นี้มีค่าเท่าไหร่ค่ะ เมื่อทั้งหมด 72 และถูกแบ่งออกเป็น 9 ส่วนเท่าๆกัน ดังนั้นสามารถหา 1 ส่วนได้โดยนำ 72 ไปหาร 9 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ 72 ไปหาร 9 มีค่าเท่ากับ 8 แสดงว่า 1 ส่วนเท่ากับ 8 มาดูนักเรียนชายค่ะ เศษ5ส่วน9 ก็คือ 5 ส่วน สีเหลือง 5 ส่วน มีค่าเท่าไหร่คะ1ส่วนเท่ากับ 8 ก็คือ 8 บวกกัน 5 ครั้ง หรือว่า 5 คูณ 8 หรือ 8 คูณด้วย 5 ค่ะ มีค่าเท่าไหร่คะ 5 คูณ 8 เท่ากับ 40 ค่ะ นั่นก็คือสีเหลืองมีค่าเท่ากับ 40 และสีเหลืองแสดงนักเรียนชายที่มาสมัครคำตอบข้อนี้ก็คือนักเรียนชายมาสมัครเข้าชมรมคณิตศาสตร์ 40 คนค่ะ ซึ่งลักษณะของโจทย์อย่างนี้ก็คือโจทย์ของการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูแสดงให้เห็นด้วยตัวเลขนะคะ ก็คือเศษ5ส่วน9คูณด้วย 72 ค่ะ การคูณเศษส่วนเราเรียนมาแล้ว เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ในที่นี้ 72 มีตัวส่วนคือ 1 ดังนั้น 72 จะเป็นเศษค่ะ แต่ถ้าตัดทอนกันได้ให้ตัดทอนกันก่อนนะคะ ในที่นี้ตัดทอนก็คือนำตัวหารร่วมมาหารระหว่างเศษกับส่วน ตัวหารร่วมของ 9 และ 72 นะคะ ก็คือ 9 ค่ะ 9 ไปตัด 9 ได้ 1 และ 9 ไปหาร 72 ก็ได้เท่ากับ 8 เห็นไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เอา 5 คูณ 8 ก็ได้เท่ากับ 40 และตัวส่วนเป็น 1 ก็คือเศษ 40 ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ 40 นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างการคูณเศษส่วนแบบบางส่วนของบางส่วนนะคะ บางส่วนของบางส่วนก็คือจำนวนที่มีไม่เต็มไปคูณกับสิ่งที่มีไม่เต็มนะคะเอาล่ะมาดูก่อนเศษ5ส่วน6คูณกับเศษ3ส่วน4ค่ะ เดี๋ยวครูแสดงให้เห็นด้วยภาพดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มจากเศษ3ส่วน4ก็คือทั้งหมด4ส่วนระบายสีไป3ส่วนนะคะ นี่คือเศษ3ส่วน4ค่ะ มาดูภาพที่แสดงเศษส่วนเศษ5ส่วน6ครูจะใช้แนวขวางกับแนวนอนอยู่อย่างนี้นะคะ เศษ5ส่วน6ก็คือทั้งหมด6ส่วนระบายสีไป5ส่วนนะคะ นี่คือเศษ5ส่วน6อ่ะมาดูขั้นต่อไป จะนำเศษ5ส่วน6ไปวางในเศษ3ส่วน4นะคะ เอาไปวางในเศษ3ส่วน4จะได้ภาพใหม่ออกมาตรงนี้นะคะ นี่คือเศษส่วนที่แสดงเศษ5ส่วน6ไปวางซ้อนทับกับเศษ3ส่วน4นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้สังเกต สีที่ซ้อนทับกันนะคะ ระหว่างเศษ3ส่วน4กับเศษ5ส่วน6ที่ซ้อนทับกัน มีทั้งหมดกี่ส่วนนับดูนะคะ ทั้งหมดก็คือ15ส่วนนะคะ15ส่วนจากภาพใหญ่ทั้งหมดนี้24ส่วนจะได้ส่วนนี้มาก็มีค่าเท่ากับเศษ15ส่วน24นะคะ นี่คือการคูณแบบบางส่วนของบางส่วนนะคะ สังเกตเศษ5ส่วน6คูณด้วยเศษ3ส่วน4เราจะใช้เศษคูณด้วยเศษและส่วนคูณกับส่วน5คูณ3เท่ากับ15และ6คูณ4เท่ากับ24นี่คือการคูณเศษส่วนนะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน แต่ถ้าสามารถตัดทอนได้ตัดทอนก่อนในที่นี้เศษ 15 ส่วน 24 เห็นไหมคะ เท่ากับในภาพเลย แต่ไม่ใช่รูปอย่างง่าย เพราะยังมีตัวหารร่วมที่สามารถหาร 15 และ 24 ได้ลงตัวนะคะ ตัวหารร่วมก็คือ อะไรเอ่ย หารร่วมก็คือแม่ 3 ค่ะ เอา 3 มาหารทั้ง 15 และ 24 นะคะ 3 ไปหาร 24 ได้ 8 และ 3 ไปหาร 15 ได้เท่ากับ 5 ค่ะ ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ5ส่วน6คูณเศษ3ส่วน4ก็คือเศษ5ส่วน8ค่ะ มาสรุปเกี่ยวกับการคูณเศษส่วนกันนะคะ การคูณเศษส่วนมีหลักการง่ายๆก็คือตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน หรือจะตัดทอนให้ต่ำก่อนและค่อยนำมาคูณกันก็ได้นะคะจำนวนที่นำมาตัดทอนก็คือตัวหารร่วมนะคะ เอาล่ะมาดูตัวอย่างค่ะเศษ4ส่วน9คูณด้วยเศษ5ส่วน7เศษ4ส่วน9คูณเศษ5ส่วน7เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ4คูณ5และก็9คูณ7ตรงนี้ตัดทอนได้บ้างไหมคะสามารถจับคู่ตัดทอนได้บ้างไหมถ้าตัดได้ให้ตัดทอนแต่4คู่9 4คู่7ไม่มีตัวหารร่วมนอกจาก1 5คู่9และ5คู่7ก็ไม่มีตัวหารร่วมนอกจาก1ดังนั้นเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนค่ะ4คูณ5เท่ากับ20และ9คูณ7เท่ากับ63คำตอบอยู่ในรูปอย่างง่าย ก็ตอบได้เลยนะคะข้อนี้ได้เท่ากับเศษ20ส่วน63ค่ะมาดูต่อไปตัวอย่างที่2เศษ9ส่วน13คูณด้วยเศษ26ส่วน27ค่ะ มาดูว่ามีการตัดทอนให้ต่ำก่อนที่จะไปคูณกันได้ไหมนะคะ9มีคู่อยู่ก็คือ13และ27มีตัวหารร่วมไหมคะถ้ามีตัวหารร่วมเดี๋ยวเราจะมีตัวหารร่วมมาตัดนะคะต่อไป26สามารถคู่กับ13และคู่27ได้ ตัวไหนมีหารร่วมเราก็นำตัวหารร่วมมาเป็นตัวหารนะคะในที่นี้คู่แรกขอเป็น9กับ27ค่ะตัวหารร่วมของ9กับ27ก็คือ9 9 1 9 9คูณอะไรได้27 9คูณ3ค่ะมาดูต่อ26กับ13ครูใช้สีม่วงนะคะตัดจะได้เห็นความต่างกัน ตัวหารร่วมที่สามารถหารทั้ง13และ26ลงตัวก็คือ13ค่ะนำ13ไปหาร13ได้1 13ไปหาร26ได้2ค่ะตอนนี้เราก็จะได้ตัวเศษเหลือ1คูณกับ2และตัวส่วนก็เหลือ1คูณกับ3เขียนลงมานะคะ1คูณ2และ1คูณ3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ1คูณ2มีค่าเท่ากับ2 1คูณ3มีค่าเท่ากับ3เศษ2ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตอบได้เลยค่ะมาดูตัวอย่างที่3การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ21คูณด้วยเศษ8ส่วน27ค่ะ21จะมีส่วนเป็น1นะคะ จะได้เท่ากับ 21 คูณ 8 และก็ตัวส่วนมีแค่ 27 ไม่ต้องไปคูณ 1 ก็ได้นะคะ เอาละมาดูว่ามีอะไรตัดทอนได้บ้าง ก็คือ 21 กับ 27 มีตัวหารร่วม ตัวหารร่วมก็คือแม่ 3 แม่ 3 นะคะ 3 อะไรได้ 21 3 7 21 3 คูณอะไรได้ 27 3 คูณ 9 ค่ะ ตอนนี้ตัวเศษเหลือ 7 คูณ 8 ตัวส่วนเหลือ 9 เราก็นำมาคูณกันนะคะ ก็คือ 7 คูณ 8 ส่วน 1 คูณด้วย 9 หรือว่าไม่เติม 1 ก็ได้นะคะต่อไปค่ะ เราก็จะนำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน 7 คูณ 8 เท่ากับ 56 1 คูณ 9 เท่ากับ 9 นะคะคำตอบของเราอยู่ในรูปเศษเกิน เศษเกินไม่ใช่รูปอย่างง่าย รูปอย่างง่ายก็คือเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนนับและจำนวนคละ ดังนั้นข้อนี้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนำ9ไปหาร56ได้เท่าไหร่คะ 9 อะไรเอ่ยได้56 9 6 เท่าไหร่เอ่ย9 6 54 54ลบ56เหลือเศษ2ส่วนเป็น9เท่าเดิมค่ะ นี่คือตัวอย่างการคูณเศษส่วนค่ะ มาดูการหารเศษส่วนนะคะ การหารเศษส่วนเป็นอย่างไรนะคะ การหารเศษส่วนถ้านักเรียนคูณเศษส่วนได้ ก็หารได้นะคะ เพราะการหารเป็นส่วนหนึ่งของการคูณนะคะ มาดูเลยค่ะ การหารเศษส่วนนะคะ วิธีการหรือหลักการก็คือ เราจะคูณตัวตั้งกับส่วนกลับของตัวหาร คูณตัวตั้งกับส่วนกลับของตัวหารเป็นอย่างไร ตัวอย่างนะคะ เศษ8ส่วน12 หารด้วยเศษ1ส่วน2ค่ะ มาดูตัวตั้ง ตัวตั้งคืออะไร ตัวตั้งก็คือเศษ8ส่วน12นะคะ คูณ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ เห็นไหมคะ บอกว่าคูณตัวตั้งกับส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารในที่นี้ก็คือตัวที่กำลังแลกอยู่นะคะ เศษ1ส่วน2ค่ะ ส่วนกลับของตัวหารก็คือกลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ เลขล่างไว้บน เลขบนไว้ล่าง ก็จะได้เท่ากับเศษ2ส่วน1ค่ะ เศษ1ส่วน2กลับเป็นเศษ2ส่วน1จากนั้นก็ใช้วิธีการคูณเศษส่วนเหมือนที่เราเรียนมาแล้วค่ะ นั่นก็คือเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ถ้าตัดทอนได้ก็ตัดทอนก่อนนะคะ ทีนี้เศษก็คือ8คูณ2ส่วนก็คือ12คูณ1ค่ะ เอาละค่ะ มีคู่ใดตัดทอนได้บ้าง 8 มีอยู่2คู่ก็คือ8คู่12กับ8คู่1 8กับ12มีตัวหารร่วมเห็นไหมคะ ก็คือ4ค่ะ คู่นี้ได้ ต่อไป2กับ12เลขบนคู่เลขล่างนะคะ อย่าเอาบนคูณ อย่าเอาบนคู่บน อย่าเอาล่างคู่ล่าง บนคู่ล่าง2คู่12และ2คู่1 2กับ12มีตัวหารร่วมก็คือ2ค่ะครูจะใช้คู่ไหน ก็ได้ หรือใครไม่ใช้เลยก็ได้ ในที่นี้ทดลองไม่ใช้ตัวหารร่วม แต่เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ8คูณ2ได้เท่ากับ16 2 คูณ 1 เท่ากับ 12 และค่อยมาใช้ตัวหารร่วมในขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ เอาละมีเศษ 16 ส่วน 12 มีตัวหารร่วมก็คือแม่อะไรคะ แม่ 4 นั่นเองค่ะ เอา 4 มาหาร 16 และ 4 หาร 12 นะคะ 4 ไปหาร 12 ได้ 3 และ 4 ไปหาร 16 ก็คือ 4 ค่ะ ตอนนี้คำตอบของเราจะอยู่ที่เศษ 4 ส่วน 3 พิจารณาค่ะ ก่อนที่จะตอบว่าอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยัง ตอนนี้เศษ 4 ส่วน 3 เป็นเศษเกินเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะคะ เอา 3 ไปหาร 4 ค่ะ 3 ไปหาร 4 ได้ 1 เหลือเศษอยู่ 1 คำตอบก็จะได้เท่ากับ 1 เศษ 1 ส่วน 3 ค่ะ การหารเศษส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มาดูว่าเป็นอย่างไรนะคะ การหารก็คือการคูณตัวตั้งกับส่วนกลับของตัวหารนะคะกำหนดโจทย์ข้อนี้ก็คือเศษ 20 ส่วน 35 หารด้วย 5 ค่ะ 20 ส่วน 35 หารด้วย 5 ตอนนี้หารกับจำนวนนับแล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เป็นการหารเศษส่วนกับจำนวนนับค่ะ วิธีการเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัวตั้งก็คือเศษ 20 ส่วน 35 ยาว 5 มาเป็นตัวตั้งนะคะ 5 เป็นตัวหารค่ะ สังเกตตัวหารคือเลข 5 5 เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มทุกจำนวนมีส่วนเป็น 1 ค่ะ ดังนั้นเลข 5 ก็คือเศษ 5 ส่วน 1 ส่วนกลับของเศษ 5 ส่วน 1 ก็คือเศษ 1 ส่วน 5 ค่ะนี่คือส่วนกลับของตัวหารนะคะ เข้าสู่กระบวนการคูณค่ะ เศษคูณเศษ และก็ส่วนคูณส่วนนะคะ 20 คูณ 1 และก็ส่วนคือ 35 คูณ 5 ตัดทอนหน่อยค่ะ 20 คู่ 35 ก็ได้ 20 คู่ 5 ก็ได้ ในที่นี้คุณครูเลือก 20 คู่กับ 5 นะคะ โดยใช้ 5 มาเป็นตัวหารร่วมนะคะ 5 หาร 5 ได้ 1 5 หาร 20 ได้ 4 ค่ะ ตอนนี้ได้ 4 คูณ 1 เป็นตัวเศษ 35 คูณ 1 เป็นตัวส่วนนะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ 4 คูณ 1 ได้ 4 35 คูณ 1 ก็ได้ 35 คำตอบก็คือเศษ 4 ส่วน 35 ค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการหารเศษส่วนนะคะ 2 เศษ 4 ส่วน 5 หารเศษ 7 ส่วน 5 2 เศษ 4 ส่วน 5 หารเศษ 7 ส่วน 5 นะคะ การหารจำนวนคละค่ะ การหารจำนวนคละ เราจะเปลี่ยนจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน และค่อยนำไปสู่ การคิดโดยใช้การหารและการคูณต่อนะคะ เริ่มจาก2เศษ4ส่วน5เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกินนำ5คูณ2และบวกกับ4ค่ะ5คูณ2ได้10 10บวก4เท่ากับ14ดังนั้นก็จะได้เท่ากับเศษ14ส่วน5หารด้วยเศษ7ส่วน5นะคะขั้นที่1ถ้าเป็นจำนวนคละไม่ว่าจะคูณหรือหารเราต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะการหารเราจะหาร เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณคูณกับตัวหารที่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนตัวหารจากเศษเป็นส่วนจากส่วนเป็นเศษเรียกว่าส่วนกลับของตัวหารนะคะตัวตั้งเหมือนเดิมเศษ14ส่วน5เหมือนเดิมและคูณกับตัวหารก็คือเศษ7ส่วน5เอา5ไปไว้บนเอา7มาไว้ล่างก็จะได้เท่ากับส่วนกลับของเศษ7ส่วน5ก็คือเศษอะไรคะนั่นก็คือเศษ5ส่วน7ค่ะเศษ5ส่วน7ขั้นตอนต่อไปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหรือตัดทอนก่อนก็ได้นะคะจะได้ว่า14คูณ5เป็นตัวเศษ5คูณ7เป็นตัวส่วนคุณครูตัด5กับ5นะคะด้วยใช้ตัวหารร่วมคือ5ค่ะ5หาร5ได้1 5หาร5อีกตัวหนึ่งก็ได้1ค่ะต่อไปมีอีกไหมคะคู่ต่อไป ต้องเป็นคู่ของตัวบนกับตัวล่างนะอย่าเอาตัวล่างกับล่างบนกับบนนะคะ14คูณ7ค่ะ14คูณ7ใช้แม่7เป็นตัวหารร่วมนะคะ7หาร7ได้1และ7ไปหาร14ได้2ค่ะตอนนี้จะได้ตัวเศษคือ2คูณ1และตัวส่วนก็คือ1คูณด้วย1ค่ะ2คูณ1ได้2 1คูณ1ก็คือ1ดังนั้นคำตอบก็คือเศษ2ส่วน1เศษ2ส่วน1สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มได้นะคะ2ไปหาร1 2หาร1ลงตัวดังนั้น จำนวนที่มีส่วนเป็น1ก็คือจำนวนเต็มนั่นเองค่ะมีค่าเท่ากับ2ค่ะข้อนี้ตอบ2สรุปความรู้ที่เรียนกันในวันนี้นะคะการคูณเศษส่วนและก็การหารเศษส่วนนะคะสามารถสรุปได้ดังต่อไปนี้นะคะการคูณเศษส่วนมีหลักการก็คือเราจะคูณเศษคูณเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนค่ะหรือจะตัดทอนให้ต่ำก่อนโดยใช้ตัวหารร่วมมาตัดทั้งเศษและส่วนนะคะก่อนที่จะนำเศษคูณเศษและก็ส่วนคูณส่วนจะทำให้ตัวเลขน้อยลงและความผิดพลาดก็จะลดลงด้วยค่ะส่วนการหารเศษส่วนนะคะใช้หลักการก็คือเราจะคูณตัวตั้งกับส่วนกลับของตัวหารคูณตัวตั้งกับส่วนกลับของตัวหารหรือวิธีการง่ายๆก็คื จำไว้ว่าเราจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายคูณ แล้วก็ตัวหารจะเปลี่ยนจากเศษไปเป็นส่วน และเปลี่ยนจากส่วนไปเป็นเศษค่ะ จากนั้นก็ใช้การคูณ โดยใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหรือตัดทอนให้เหมือนกับการคูณเศษส่วนนั่นเองค่ะ